สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ขอความเป็นธรรม สงสัยเรื่องนี้ แซน วิศาพัช โร่ขอความเป็นธรรม สงสัยคดีแจ้งความหนิง เรื่องนี้ วันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองห้าหกห้า ที่สน.ปทุมวัน เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นายวิสาพัช มโนมัยรัตน์หรือแซน วิศาพัช พร้อมด้วยทนายความนายพรศักดิ์วิพัฒน์อาภานนท์ เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวน สน.ปทุมวัน เพื่อเรียกร้องขอความเป็นธรรม หลังได้แจ้งความดำเนินคดีกับหนิงปณิตาธรรมวัฒนะดาราดัง ภรรยาของนายจรินทร์ธรรมวัฒนะหรือจิน ฐานหมิ่นประมาทและแจ้งความเท็จ ในขณะที่ฝ่ายหนิงปณิตาได้เคยแจ้งความดำเนินคดีกับแซน วิศาพัชในข้อหาแจ้งความเท็จ รู้ว่าไม่มีความผิดอาญาเกิดขึ้น และแจ้งต่อเจ้าพนักงาน และหมิ่นประมาทไว้ก่อนหน้านี้แล้วเช่นกัน โดยแซน วิศาพัชกล่าวว่ามาตามเรื่องที่แจ้งตนได้ความไว้ดำเนินคดีกับหนิงปณิตา ไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ในข้อหาฟ้องเท็จ ว่าขั้นตอนไปถึงไหนแล้ว ผ่านมา สามสิบห้า วัน ทางร้อยเวรได้แจ้งว่าได้ออกหมายเรียกให้หนิงปณิตามารับทราบข้อหาในวันที่ สี่ ตุลาคมนี้ แต่สุดท้ายมีการชะลอไว้ โดยอ้างว่าต้องดำเนินคดีในส่วนที่ตนถูกดำเนินคดีให้เสร็จสิ้นก่อน แล้วจึงออกหมายเรียกหนิงปณิตามาได้ ทำให้มีการชะลอหมายเรียกกลับ ทำให้สงสัย เพราะคดีนี้ต่างกรรมต่างวาระกัน และทางทนายความของหนิงปณิตามีการพูดทำนองว่าแซนแพ้แล้วจะร้องอิง ทำไมถึงพูดเช่นนั้น เพราะคดียังไม่มีการตัดสิน แซนยังไม่ได้แพ้ ตนมาร้องขอความเป็นธรรมตามขั้นตอนปกติใช้สิทธิตามกระบวนการยุติธรรม ส่วนเรื่องเปลี่ยนตัวทนายความเป็นการพูดเล่น ไม่ได้มีการปลดทนาย คดีที่ตนถูกแจ้งความตนไม่ได้ทำผิดอะไร แต่มีคนมาทำผิดกับแซน จึงเกิดความสงสัยว่าทำไมคดีที่ตนแจ้งความจึงล่าช้า ด้านนายพรศักดิ์ทนายความของแซนกล่าวว่า วันนี้มีการร้องขอให้พนักงานสอบสวนเร่งรัดออกหมายเรียกหนิง มารับทราบข้อกล่าวหา การชะลอออกหมายเรียกมีเหตุผลอะไรติดขัดตรงไหน ขอให้การสอบสวนเป็นไปตามกฎหมาย ส่วนเรื่องแซนเคยคุยระบุว่าจะมีการปลดทนาย ตนได้ฟังทีแรกก็ตกใจ แต่ทำงานกับน้องมานาน ทราบว่าน้องแซนใจร้อนนิดหน่อยโกรธง่ายหายเร็ว ตอนนี้เข้าใจกันดีว่าต้องทำตามขั้นตอนกระบวนการทางกฎหมาย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ